นี่เห็นนะจะเป็นตู้ BV นะทรง BV ตัวนี้สิบห้าตัวนี้สิบแปดนะจะเป็นไม้อัดนะ ไม้อัดเดี๋ยวต้อยจะใช้ไม้ยี่สิบมิลนะเนื้อแน่นๆไม้เกรด A มาทำตู้มาทำตู้ไม้อัดกันน้ำจะเป็นตัว A บวกเลยนะตัวนี้จะเป็นสิบห้าเนี่ยเฮียต้อยยังไม่ปิดข้างเลยสิบห้า สิบห้าตัวล่างเป็นสิบแปดนะสิบห้ากับสิบแปดเนี่ยก็ เอ่อเหมือนกันเลยฮะทุกชิ้นรายละเอียดไม้ทุกชิ้นเลยเหมือนกันทำเหมือนกันต่างกันที่ขนาดเท่านั้นเองฮะอย่างเฮียต้อยเข้าลิ่ม ก็จะตัดพอดีเลยนะตัดพอดีอย่างยึดยึดน็อตเนี่ยเฮียต้อยจะยึดอย่างนี้ เอ่ออย่างยึดน็อตเฮียต้อยจะให้ลูกลูกน้องทากาวเยอะๆทากาวเยอะๆแต่ก็ ยึดน็อตไว้ยึดน็อตแล้วค่อยยิงตะปูนะทากาวเยอะๆแต่แต่น็อตเกลียวปล่อยตัวนี้ต้องต้องตัวนี้ก็ยึดไว้สี่ตัวก่อน สี่ตัวเพราะว่าถ้ายิงตะปูอย่างเดียวอะตู้เอ่อตู้ตู้ไม้อัดอะ มันมันจะไม่เหมือนไม้ธรรมดาฮะไม้ธรรมดากับไม้อัดเนี่ยมันต่างกัน ไม้อัดต้องยึดน็อตก่อนเป็นเกลียวปล่อยยึดเข้าไปก่อนนะยึดห่างๆอย่างเงี้ย ทากาวยึดน็อตทากาวเยอะๆเลยฮะร้อนๆยึดให้หมดแล้วค่อยยิงตะปูตะปูก็ต้องยิงนะไม่ใช่ยึดน็อตอย่างเดียวแต่ตะปูก็ต้องยิงฮะยิงถี่ๆไปเลยฮะไม่ต้องไปเสียดายกาวไม่ต้องไปประหยัดเรื่องตะปูกาวไม่ต้องไปประหยัดตะปูไม่ต้องไปไปประหยัดนะก็ทำให้แข็งแรงทำให้ดีตรงข้างบนนี่ก็จะเป็นใส่แป้นแป้นเหล็กนะ อันนี้ใส่แป้นเหล็กก็ต้องบากลงไปก่อนแล้วค่อยวางแป้นเหล็กเสมอหน้านะอันนี้ก็ยึดน็อตเหมือนกันยึดเกลียวปล่อยนะเกลียวปล่อย เกลียวปล่อยยึดไว้ก่อนแล้วค่อยยิงตะปูฮะยิงตะปูยิงตะปูอันนี้ยังไม่ได้โปลูกค้าถ้าโปแล้วโปแล้วขัดมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันตัวนี้ยังไม่โปเอามาให้ลูกค้าดูก่อนอย่างด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นใส่ตะแกรงเหล็กตะแกรงเหล็กตัวนี้จะเป็นตะแกรงปั๊มละ ถ้าตู้ไม้อัดเนี่ยจะเป็นตะแกรงปั๊มมีฟิลเตอร์เป็นตะแกรงปั๊มเป็นทรงที่ลูกค้าเห็นเห็นนั่นแหละตัวนี้ตากตากฝนได้นะลูกค้าตากฝนได้ลูกค้าเอาไปใช้งานสนามตัวตัวนี้เป็นสิบห้าเป็นสิบห้าตากฝนได้ ด้านข้างนี้ก็จะใส่เป็นหูเหล็กนะ เป็นหูเหล็กตัวนี้จะเป็นหูเหล็กลูกค้าด้านข้างอย่างนี้ก็ยึดน็อตนะต้องยึดน็อตไว้ เพราะว่าไม่ไม่ได้ฮะเป็นตู้พวกนี้ต้องยึดน็อตก่อนฮะน็อตเกลียวปล่อยก่อนฮะเกลียวปล่อยแล้วก็ยิงตะปูอันนี้ก็บากใส่เป็นหูเหล็กสิบแปดกับสิบห้าเหมือนกัน ส่วนตัวสิบแปดเนี่ยเฮียต้อยจะใส่ขอบเหล็ก เสร็จแล้วเฮียต้อยก็จะต้องเชื่อมขอบเหล็กขอบเหล็กนะขอบเหล็กรอบเลยนะเฉพาะเฉพาะรุ่นสิบแปดรุ่นเดียวนะตัวนี้เป็นสิบแปดรุ่นเดียว สิบแปดก็จะมีสองหูนะลูกค้าเป็นสองหู สิบแปดก็จะเริ่มความแข็งแรงขึ้นมาอีกห่างอย่างเงี้ย ยึดห่างๆแล้วก็ยิงตะปูทากาวเยอะๆทากาวเยอะๆนะยึดเกียร์ปล่อยเข้าไปแล้วก็ยิงตะปูด้านหลังอันนี้เป็นด้านหลังนะลูกค้าเป็นฝา ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นฝาเป็นสิบห้ารุ่น BV เป็นฝาเป็นฝาปิดเข้าไป ฝาปิดเข้าไปให้ลูกค้าปิดเข้าไป ถึงจะเป็นบากใส่เพจเหล็กจะเป็นขั้น ยึดเอ่อยึดฝาเข้าไป ออเดอร์หกตัวข้างบนนี่เป็นสิบห้าออเดอร์หกไม้อัดเนื้อแน่นๆฮะลูกค้าเป็นไม้ตัวเดียวไม้ตัวเดียวกับ BV นี่แหละยี่สิบมิลใช้ไม้ตัวเดียวกันตัวนี้จะเป็นทรงออเดอร์หกออเดอร์หกตัวนี้เป็นลิ้นเห็นไหมลูกค้าเฮียต้อยก็จะทำลิ้นยิงตะปูเยอะๆกาวเยอะๆใส่เข้าไป นะตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นลิ้นบนลิ้นล่างเลยฮะเวลาใส่ดอก ใส่ดอกตูดดอกก็จะอยู่ด้านหลังนี่นะตูดดอกหน้าดอกอยู่ด้านโน้นตูดดอกเวลาเวลากระแทกลมลมมันก็จะออกมา ตรงลิ้นเนี่ยกระแทกลิ้นแล้วค่อยช้อนเข้าไปตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นฮะลิ้นลิ้นลิ้นข้างลิ้นกลางเฮียต้อยก็จะยึด ยึดสกรูเกลียวปล่อยไว้ก่อนแล้วค่อยยิงตะปูฮะเหมือนกันฮะออเดอร์หกสิบห้า สิบแปดเหมือนกันเลยฮะเหมือนกัน เนี่ยเฮียต้อยจะยึดไว้เหมือนกันเลยนะเหมือนกัน แล้วก็ยิงตะปูด้วยใส่กาวเยอะๆ แล้วก็บากใส่แป้น เป็นไม้อัดกันฝน ตัวบอลนี่เป็นสิบห้าออเดอร์หกตัวล่างเป็นสิบแปดออเดอร์หกประกอบเหมือนกันทุกอย่างใช้ไม้ทุกชิ้นทุกส่วนเหมือนกันหมดเลยฮะลูกค้าเหมือนกันหมดทุกอย่างด้านข้างก็ต่างกันที่ขนาดอย่างออเดอร์หก สิบห้าก็จะมีหูเดียวหูเหล็กนะลูกค้าอันนี้เป็นหูเหล็กบากเข้าไปตัวข้างล่างจะเป็นสิบแปด สิบแปดออเดอร์หกจะเป็นหูเหล็กสองหูเลยเป็นหูเหล็กสองหูเลยด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นเพจอย่างนี้แหละฮะเหมือนกันเลยฮะเป็นห้องเหมือนกันตัวบนสิบห้าตัวล่างเป็นสิบแปดอันนี้ก็เป็นลิ้นเหมือนกันลิ้น ตัวนี้ก็จะเป็นช่องช่องช่องกลางลมนะช่องกลางลมก็ต้องยึดสกรูเหมือนกันทุกจุดต้องยึดหมดนะ ฝาปิดเข้าไป อันนี้เป็นฝานะ นะพอดีฮะพอดี รองรับพอดี ใช้ไม้ยี่สิบมิลเหมือนกันนะทุกสิบ สิบ สิบห้า สิบแปดใช้ไม้ตัวเดียวกันนะอันนี้ก็เดี๋ยวโปโปขัดโปขัดสองครั้งก็สวยแล้วฮะ ตะเข็บนี่จะไม่มีจะไม่เห็นเนื้อไม้เลยฮะจะไม่เห็นเนื้อไม้เลย ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นออเดอร์หกถ้าชอบ ถ้าลูกค้าชอบนุ่มๆลอยๆก็ต้องเป็นทรงออเดอร์หก ถ้าถามแอดมินมาเป็นปึ๊กเลยนะเดี๋ยวเฮียต้อยจะตอบให้ถ้าเรามีชุดสองคูณสองจะเพิ่มสี่คูณสี่เบสสิบห้าผสมเบสสิบแปดได้หรือเปล่าครับได้ครับผสมยังไงก็ได้แต่ว่าลูกค้าต้องดู power ด้วยถ้าเกิดลูกค้ามีสองคูณสอง สิบห้าเนี่ยถ้าเปิดเป็น power รุ่นพันวัตต์แต่ถ้าลูกค้าจะเอาตู้สิบแปดมาผสมมันก็ไม่ได้มันได้แต่มีเสียงดังแต่มันไม่บึงลูกค้าต้องเปลี่ยน power ตัวแรงแบบไหนก็ลูกค้าถามแอดมินดูจริงนะคำถามต่อมาก็แนะนำชุดร้องเพลงคาราโอเกะหน่อยครับถ้าให้เฮียต้อยแนะนำก็จะเป็นทรงเบสนิ่มๆนุ่มๆลอยๆก็จะเป็นออเดอร์หกออเดอร์หกก็จะเป็นหน้าเปิดนุ่มๆลอยๆแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นเจบินแล้วก็จะเป็นตู้โรงแรมเสียงกลางก็จะเป็นเสียงกลางโรงแรมถ้าเป็นเสียงกลางโรงแรมก็จะระดับ A บวกไปเลยฮะที่เฮียต้อยทำส่งโรงแรมถ้าเกิดเป็น BV เฮียต้อยก็ไม่แนะนำนะเพราะว่า BV มันเหมาะสำหรับการแจ้งมันเบสมันจะหนักหน่อยนะคำถามต่อไปผมอยากถามตู้ BV เจบินสิบสองใช้ห้องเวลาร้องคาราโอเกะตู้แบบไหนดีกว่ากันถ้าเน้นไปที่ไม่ให้มีสัญญาณเช่นเสียงวีดเสียงหอนไอเสียงหอนมากๆเนี่ยนะที่พวกมืออาชีพเขาทำกันเขาจะต่อสายดินลงดินเลยฮะเสียงพวกนี้มันก็จะหายไปได้คำถามต่อไปแนะนำหน่อยครับ BV เบสสิบห้าเบสสิบแปดอันไหนดีกว่ากันครับ BV เบสสิบห้าเบสสิบแปด สิบห้า สิบแปดเนี่ยสิบแปดมันก็จะจบเลยฮะสิบแปดเบสมันจะหนักแน่นกว่าเยอะเลยฮะคำถามต่อไปพ่อฟังแล้วเสียงดีจนตกใจเครื่องพร้อมชุดเครื่องปรุงนากาชิขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> บอกพ่อด้วยนะเฮียต้อยขอบคุณครับนะขอบคุณครับขอบคุณมากครับคำถามต่อไปทุกรุ่นในโรงงานตู้เปล่าตู้พร้อมดอกเสียงกลางเสียงตู้เบสมีราคาบอกหรือเปล่าครับก็ลูกค้ามีหมดถ้าเรื่องตู้เปล่าตู้เบสตู้กี่รุ่นกี่รุ่นลูกค้ากดไปที่ช่องตู้ลำโพงนากาชิในนั้นจะมีบอกหมดเลยฮะตู้ทุกรุ่นมีหมดเลยให้เฮียต้อยทำหมดต่อไปก็คำถามเฮียผมลูกค้าเก่านะครับผมใช้รุ่นเก่า power รุ่นเก่าอยู่เป็น เค ห้าสองศูนย์ศูนย์ ครับรบกวนสอบถามหน่อยครับถ้าต้องการแหลมเพิ่มต้องเพิ่มตัวไหนครับคำถามที่สองผมมีมิกเซอร์แล้วนำมาต่อเข้ากับ power ได้เลยใช่ไหมครับอ๋อได้ครับลูกค้ามี mix นะต่อเข้า power กันเลยได้ครับคำถามต่อไปเฉพาะลำโพงสายราคาเท่าไหร่ครับอ๋อสอบถามแอดมินได้เลยครับราคามีบอกหมดฮะเมื่อไหร่เฮียจะใช้ cross กับลำโพงถ้าเป็นมืออาชีพควรใช้ชุดไหนอ๋อใช้ cross กับลำโพงก็ถ้าเกิดเป็นชุดธรรมดาเฮียต้อยจะใช้เป็นปีบ้าใช้ง่ายๆฮะชุดสิบแปดก็จะเป็น power สองตัวมี mix เฮียต้อยก็จะใช้ cross แบบอย่างนั้นก็มีให้เลือกฮะอย่างชุดใหญ่ๆสี่คูณสี่ สองคูณสอง สิบแปดเพราะ cross มันเชื่อมกับ mix ฮะคำถามต่อไปปรับ อี คิว ยังไงให้เสียงเพราะอย่างลูกค้ามี mix มี cross มี power ลูกค้ากดไปที่ช่องตู้ลำโพงนากาชิเลยนะจะมีลงคลิปไว้เลยฮะ power สองตัวต่อกับ cross ต่ออย่างไงต่อแบบไหน power สามตัวต่อกับ cross ต่อยังไงต่อแบบไหนจาก mix มาเข้า cross ต่อแบบไหนการปรับ อี คิว นะมันจะมีโซนอ่ะอย่างโซนซ้ายสุดเนี่ยมันจะเป็นโซนเบสแล้วก็โซนตรงกลางอ่ะจะเป็นประเภทเสียงกลางๆอ่ะนะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นออกทางแหลมลูกค้าลองปรับดูนะแต่ทางที่ดีทำแบบเฮียต้อยนะเฮียต้อยจะเอาไว้ตรงกลางให้หมดปรับ cross ให้ได้เข้าที่ก่อนแล้วก็ปรับ mix ให้ได้เข้าที่ก่อนแล้วก็มาเช็คดูว่าเราต้องการเสียงอะไรเสียงที่ละเอียดขึ้นอย่างเบสต้องการเบสขึ้นให้มันนุ่มนวลอีกหน่อยลูกค้าก็ต้องขยับก้านก้านที่เป็นเบสซ้ายสุดอะลูกค้าอย่าไปขยับเยอะนะขยับนิดหน่อยก็พอแล้วก็ฟังดูฟังว่าชอบแค่ไหนเสียงกลางลูกค้าก็มาปรับโซนตรงกลางอะ อี คิว เนี่ยมันต้องละเอียดอ่อนนะต่อไปคำถามเบสสิบแปดโครงหล่อให้อิ่มๆโครงปั๊มโครงหล่อใช้คนไหนใช้แบบไหนอ๋อก็คืออย่างเฮียต้อยจะมีทั้งโครงปั๊มโครงหล่อโครงหล่อสิบแปดเฮียต้อยยังมีสองรุ่นแม่เหล็กสองก้อนก็มีฮะลูกค้าก็บอกแอดมินว่าต้องการแม่เหล็กสองก้อนโครงหล่อมันจะหนักแน่นกว่าโครงปั๊มอยู่แล้วฮะคำถามต่อไปไม่เคยมีความรู้เครื่องเสียงแต่รักสนุกชอบเสียงเพลงติดตามเฮียต้อยมานานนานนานตัดสินใจซื้อไม่ผิดหวังมีปัญหาทักมาแอดมินตอบทุกคำถามด่วนตอบเร็วทันใจตอบไวไว้ไว้ใจนากาชิค่ะถ้าไม่กลัวเพื่อนบ้านรำคาญอยากจัดชุดใหญ่ขอบคุณครับสาวอุบลคนบึงกาฬนะการแนะนำบริการใช้ได้ครับระบบเสียงดีครับยอมรับแต่บางอย่างที่ถามเฮียต้อยบางทีเฮียต้อยก็ตอบช้าอ๋อก็มีบ้างนะแต่แอดมินเดี๋ยวเขาก็ตอบกลับฮะบางทีเฮียต้อยก็ขอโทษแทนแอดมินเลยนะลูกค้าติได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจเลยให้เฮียต้อยชอบจะได้เอาคำติชมเอามาปรับปรุงคำถามต่อไปไม่มีครับผมใช้จะเข้าปีที่สองที่สามแล้วของแกดีครับจะมีก็คนข้างบ้านว่าเสียงดังสังกะสีหล่นกระแทกกระจกสะเทือนอ๋อไม่เป็นไรลูกค้าติได้ก็ไม่เป็นไรติติได้เฮียต้อยชอบให้ติอันนี้ก็ชมบอกไม่มีครับ เอ็น เค หนึ่งห้าขับสิบสองนิ้วโครงหล่อได้กี่ใบครับสองใบครับลูกค้าคำถามต่อไปผมมี mix กับ power ถ้าซื้อ cross มาเพิ่มเสียงจะดีขึ้นบอกครับเฮียอ๋อดีครับเพราะว่า cross เอาไว้สำหรับแยกเบสแยกกลางแยกแหลมกดไปที่ช่องตู้ลำโพงนากาชิได้เลยนะก็เฮียต้อยมีบอกหมดเลยคำถามต่อไปเดี๋ยวไม่กี่วันจะยกไปที่ร้านจะขอซื้อใหม่ตัวใหม่ล่าสุดอ๋อตัวใหม่ล่าสุดนี่ก็เป็นรุ่นหกสามหกตอนนี้ก็ตัวที่เฮียต้อยเพิ่งได้ใบอนุญาตมาเป็นตัวหกสามหกตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็ฟรีค่าขนส่งขอขอบคุณลูกค้าเลยนะที่ติเฮียต้อยชอบให้ติวันหลังถ้าเฮียต้อยมีเวลาเฮียต้อยจะมาอ่านคอมเมนต์ให้ทุกคำถามที่ลูกค้าถามมาวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ติชมมา